ค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ซึ่งราคาทองเช้านี้มีการปรับแล้ว 1 ครั้งนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:27 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 26,250 บาท รับซื้ออยู่ที่ 26,150 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 26,750 บาท รับซื้ออยู่ที่ 25,681 บาท 4 สตางค์ค่ะ และในส่วนของ spot gold เช้านี้นะคะ มีการปรับตัวขึ้นนะคะ เนื่องจากตลาดหุ้นของสหรัฐมีการร่วงลงนะคะ และ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1857.50 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1858.160 นะคะ บวกขึ้นอยู่ที่ 0.56% ค่ะ และค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 29.914 นะคะ บวกขึ้นอยู่ที่ 0.01% ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ
ดูกันต่อในราคาทองออสลิส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ .com ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ